ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน game Digimon ReArise นะครับ พอดีว่าอันนี้เป็นคลิป ถือว่าเป็นคลิป test แล้วกันนะครับ พอดีผมได้ Capture Card มาใหม่ แล้วก็เลยอยากจะลอง test ดูกับเครื่อง iPad ของผมนะครับ ว่ามันสามารถ Capture ได้ถึงระดับไหนนะครับ ก็ มาลองกับ Digimon ReArise แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ผมเล่นอยู่ณปัจจุบันนะครับ โอเค มาลองเข้าเกมกันดูนะครับ ว่าได้ หกสิบ เฟรม แล้วก็ภาพจะชัดตามที่ผม ต้องการหรือเปล่านะครับ อ่าเพราะว่า ทำไมผมซื้อ Capture Card นะครับ เดี๋ยวมีคนสงสัยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องได้ cast เกม เล่น เอ่อ Shining Pearl นะครับ Pokemon Shining Pearl ด้วยกันจากเครื่อง Nintendo Switch นะครับ โอเค เราเข้ามาถึงในเกมแล้ว ไหนดูซิ วันนี้มีของขวัญ โอ้โห แจก หนึ่งร้อย เพชร หนึ่งร้อย เพชรเลยเหรอ แล้วก็แจก Up Skill Brave นะครับ มีอะไรอีก social เอ๊ะทำไมเสียงเกมมันไม่มี เดี๋ยวขออนุญาตเช็คแนมดึงนะครับ โอเค ผมว่าประมาณนี้น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูในโหมด Battle Park กันดูนะครับ ว่าผมจะ ชนะครบทุกรอบหรือเปล่า ปกติแล้วเนี่ยผมจะเล่นกับระดับสูงๆนะครับ แต่ทีนี้ ถือว่าเป็นการประเดิมตัวไอ้นี่แล้วกัน ผมอยากรู้ว่า frame rate มันจะได้ระดับไหนนะครับ ผมขออนุญาตไปเร็วๆเลย อืม เดี๋ยว skip นะครับ โห ทีมอีกฝ่ายไม่มีตัวที่เป็นซูเปอร์เลยนะครับ งั้นน่าจะชนะได้สบายๆนะครับ รอบนี้ สบายปะวะ น่าจะสบายนะครับ รอบนี้ เออ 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 อือหือ โอ้เขามีโอเมกามอน Multifer Mode นะครับ อ่า ทีมของผมนี่จะมีตัว โอเมกามอนนะครับ มีแบล็กวอลเกมอน แล้วก็มี อ่า ไม่ มองไม่เห็นละ มีชายเกมอนที่เป็น Burst Mode นะครับ เอ่อ เราต้องลงอีก นะครับ วันหนึ่งเนี่ยเราควรลงตัว Battle Park เนี่ยอย่างน้อย ห้า รอบนะครับ เพราะว่าถือว่าอาทิตย์หนึ่งเราได้เพชรฟรีอย่างน้อยแน่ๆ ประมาณ ร้อยถึงสองร้อย นะครับ ขึ้นแล้วแต่ระดับนะครับ อย่างของผมเนี่ย rank S เนี่ยผมก็จะได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะถ้าผมแบบเล่นแบบแค่วันละครั้งอะนะครับ วันละห้ารอบเนี่ย เราจะได้ประมาณ หนึ่งพัน เอ้ยไม่ใช่ โทษทีครับ เราจะได้ประมาณ สองร้อย นะครับ อ่ะผมปิด auto ไว้ทำไมเนี่ย โอเค โอ้โหเขามีตัวฮิว ทีมนี้น่าจะแข็งน่าดูนะครับ เห็น Ancient ด้วย Ancient สองตัวเลย มี Ancient เกรมอนกับ Ancient การูลูมอน อืมอืมอืม อือหือ อือหือ ทำไมโหดร้ายกับเราจัง โอ้ย อีกฝ่ายนี่ไม่ง่ายนะครับ ชนะไม่ง่ายนะฮะ ทีมของเขานี่ โอ้ย อ่า เลโอมอนเขาเรียบร้อยครับ เหลืออันเชียนเกรมอน ยังไง โอ้ จบนะครับ ชนะได้ไม่ยาก อ่า เราลองเปลี่ยนไปเล่น Crash Battle ดูนะครับ ว่าตัว Capture Card ผมเนี่ยมันจะมีปัญหาเวลาเจอกราฟิกหนักๆ หรือว่าอะไรที่มันเยอะๆ หรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่ดูจาก อ่า Battle Park เมื่อกี้แล้วเนี่ย ไม่น่าจะมีส่วนไหนของเกมที่กินประสิทธิภาพได้มากกว่านั้นแล้วนะครับ ซึ่ง Capture Card มันก็มีหน้าที่แค่ส่งภาพออกไปนะครับ ผมเดาว่าน่าจะผ่านหมด เพราะงั้นเราเล่นอะไรดี ผมกำลังฟาร์มตัวนี่อยู่แล้วกัน นี่ Alford Veedramon นะครับ เป็นตัว X Antibody นะครับ มาดูกันว่าเราจะจบได้ในหนึ่งตัวในหนึ่ง turn หรือเปล่านะครับ ปกติแล้วเนี่ยสำหรับ digimon ระดับ สิบ เนี่ย ต้องใช้อย่างน้อย สองรอบนะครับในการเข้าเล่น โอ้โห มาถึงก็ยิงผมเลย กดกดกดโอเมกามอน สู้มัน อืม เรียบร้อย โอ้ยโอ้ยกด โห จบ ถือว่าจบเร็วมากนะครับ สำหรับการเล่นรอบนี้ อ่า จบได้ด้วยตัวคนเดียว แหม ผมไม่ได้เล่นกับมอนสิบดาว เอ่อ หมายถึงเลเวลสิบนานๆแล้วนะ โห ได้ชิ้นส่วนด้วยครับ สุดยอดไปเลย ขออีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน ผมจะได้เอา อัลฟอร์ด วีดามอน ผมขึ้นเวลร้อยนะครับ เอ๊ะ ร้อยหรือร้อยห้าเนี่ย ผมไม่แน่ใจ อ่า ไหวไหมมาดู โอ้ แต่ถ้ารอบเมื่อกี้ไหวเนี่ย รอบนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เรียบร้อย จบครับ เวลาหนึ่งนาทีผมสามารถทำ damage ได้ล้านสองเนี่ย ผมคิดว่าจบเขาได้ไม่ยากแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ อือหือยังเหลืออีกหนึ่งหมื่นหกเอ้ยแสนเจ็ดนะครับ โอ้ ยังจบยากเหมือนเดิมนะฮะ แต่ถือว่าดีกว่าเมื่อก่อนนะ เพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ผมไม่สามารถจบเลเวลสิบได้ด้วยตัวคนเดียวเลยนะ ปกติเวลาฟาร์มเนี่ยผมจะฟาร์มแต่อยู่ที่เลเวลแปดถึงเลเวลเจ็ดนะครับ ผมไม่เคยขึ้นมาฟาร์มที่เลเวลสิบเลย อันนี้ก็ โอ้ ได้ชิ้นส่วนด้วย อืม แบบนี้ต้องมาฟาร์มเลเวลสิบบ่อยๆแล้วไหมเนี่ย อ่า เดี๋ยวขอไปเล่น Battle Park อีกสักสามรอบนะครับ เรากลับมาที่ Battle Park เราไม่รีบนะฮะ ผมเน้นชนะชัวร์นะครับ จริงๆจะเล่นกับคนที่เก่งกว่ากันนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะใช้เวลานานนะฮะ ผมไม่อยากให้มันใช้เวลานานขนาดนั้นนะโอ้อืม จบไป อ่า อีกสักสองรอบเหมือนเดิมนะครับ โอ้ ทีมนี้ full team อีกแล้วนะครับ ทีมเขา มีตัว heal มีตัวตีนะครับ ทีมผมอันนี้เป็น damage ล้วนเลยนะ เน้นตีล้วนๆเลย ไม่มี heal เลยอะโอเค ไม่ได้โหดเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าทีมเขา skill level ยังไม่สูงด้วย ชนะได้ไม่ยากครับ น่าจะจบละ อือหือ ยังไม่จบ อ่า เรียบร้อย นึกว่าจะจบยากกว่านี้ แต่ดีแล้วที่จบง่ายๆนะครับ เพราะถ้าจบยากนี่ผมเหนื่อยแน่เลย ไปอีกรอบนึง Skip โอ้ มีซูเปอร์สามตัวเลยเหรอ สี่ตัว โอ้เขามีทั้งนี่ครับ เจสมอน มี ซูเปอร์ไอ อะไรนะ อิมพีเรียลดรามอน อ๋อ แต่เลเวลเขายังไม่สูงนะครับ ก็ยัง สู้ผมไม่ได้เท่าไหร่ แม้แต่ถ้าถ้าเขาปั้นทีมนี้ให้สูงกว่านี้หน่อยนะ ผมว่าเขาชนะผมได้สบายเลย โอเค รอบนี้รอดตัวไปนะฮะ ทีนี้ผมเหลืออะไรอีก ผม ทำ Daily Quest ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะครับ ทำ Daily Quest ได้ไม่ครบนะครับ อ่า ไปลอง Story Mode ดู เอาง่ายๆนะครับ อ่า quest รายวันเนี่ยเขาจะให้เราลง Story Mode สามรอบนะครับ ซึ่งผมก็จะมาเล่น อ่า เนื้อเรื่อง Story ที่หนึ่งเนี่ยนะครับ อ่า map ที่สาม ทุกวันนะครับ วันละสามรอบ เพราะว่ามันประหยัดพลังงานแล้วก็ประหยัดเวลานะครับ เพราะว่ามันมีแค่ wave เดียว จบได้นะครับ แล้วทำไมตีแบบนั้นล่ะ อืม อีกรอบ ต้องเล่นทั้งหมดสามรอบนะครับ วันหนึ่งเนี่ย เป็นไง เป็นไง ดูซิ ใช้ได้นะครับ จริงๆ ถ้าจะให้ไวอ่ะเราต้องใช้ skill พวกแบบ sub skill ที่มันโจมตีได้หลายๆตัวพร้อมกันนะครับ เพราะว่าพวกนี้ มันอ่อนแออยู่แล้วนะครับ นี่แบบนี้ฮะ จะทีเดียวแล้ว one hit kill ทั้ง field เลย แล้วก็จะจบ แต่ไอ้สองรอบก่อนหน้านี้คือผมลืมไง ผมมัวแต่ดู frame rate เกมนะฮะ ว่ามันไปถึงไหน ลองมา train ดู workout อ่า workout ตัว เดี๋ยวผมขอเช็ค Alford ก่อน อ่ะ Alford โหได้สองชิ้นเอง ผมต้องหาอีกแปดชิ้นนะครับ เพื่อให้อัพขึ้น workout แล้วก็อัปเกรด เอ่อ Examon โอเค ออก เหลืออะไรอีก อ๋อ เหลือ Social Friend Great นะครับ แล้วก็ Digiguild อ่า Digiguild นี่ผมเป็น master ของกิลอยู่นะครับ ชื่อกิลว่า Renegade นะฮะ เอ่อ ใครเล่นเกมอยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวกันก็เข้ามา join guild กันได้นะครับ เอ่อ กิลยังว่างอยู่เยอะเลยเห็นไหมฮะ เข้ามาเล่นเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวคร่าวๆไว้ประมาณนี้แล้วกัน ผมขอไปลองทดสอบตัดคลิปดูก่อน ถ้าหากว่าคุณผู้ชมได้เห็นคลิปนี้ออนไลน์ก็แสดงว่าตัว Capture Card ของผมใช้ได้แล้วงั้นเดี๋ยวต่อไปเราไปเจอในโปรเจกต์ถัดไปของเราก็คือ Pokemon Shining Pearl นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna.